มาต่อกันที่การให้บริการของรฟท.นะคะกับการนำร่องเปิดให้บริการขนส่งพัสดุรายย่อยนะคะประเภทที่เป็นหีบห่อวัตถุนะคะในส่วนของเส้นทางสายใต้โดยจะคิดค่าบริการพิเศษประหยัดค่าขนส่งได้ถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนและผู้ประกอบการค่ะ เรียกได้ว่ามาถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะคะสำหรับบริการนี้โดยนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าการรถไฟเริ่มมาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นด้วยการเปิดให้บริการขนส่งสินค้าพัสดุรายย่อยประเภทหีบห่อไปกับขบวนรถสินค้านำร่องในเส้นทางสายใต้แบบราคาประหยัดเพื่อช่วยให้ประชาชนผู้ประกอบการร้านค้าเล็ก เอส เอ็ม อี มีต้นทุนการขนส่งที่ถูกลง นายนิรุตบอกว่าหลังจากที่นำร่องเส้นทางสายใต้แล้วการรถไฟเตรียมขยายการให้บริการขบวนรถพิเศษรับส่งสินค้าทั้งแบบเหมาขบวนแล้วก็การพ่วงไปกับขบวนรถชนิดต่างๆเพิ่มเติมอีกสองเส้นทางนะคะคือเส้นทางสายเหนือและเส้นทางตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรองรับความต้องการใช้บริการขนส่งทางรางที่เพิ่มขึ้นและเป็นทางเลือกช่วยลดค่าครองชีพเพราะการขนส่งทางรางถือเป็นระบบโลจิสติกที่มีประสิทธิภาพต้นทุนต่ำประหยัดพลังงานมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
สำหรับสินค้านะคะที่จะใช้บริการขนส่งตามมาตรการนี้เนี่ยต้องบรรจุในภาชนะที่ปิดมิดชิดแข็งแรงขนาดก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะกว้างเนี่ยจะต้องไม่เกิน สองจุดสอง เมตรห้าสิบเซนติเมตรยาวหนึ่งเมตรนะคะสูงนะคะแปดสิบเซนติเมตรหรือว่ามีเนื้อที่ไม่น้อยกว่าสองตารางเมตรและสูงไม่เกินหนึ่งเมตรค่ะมีน้ำหนักไม่เกินสองร้อยกิโลกรัมต่อชิ้นแล้วก็เป็นสินค้าที่ไม่เน่าเสียง่ายอย่างเช่นสิ่งของอะไหล่เสื้อผ้าอาหารแห้งนะคะอัตราค่าบริการเริ่มต้นจากสถานีต้นทางถึงปลายทางที่ห้าสิบบาทต่อน้ำหนักยี่สิบกิโลกรัมไปจนถึงสูงสุดก็คือสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทต่อน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัมซึ่งเมื่อเทียบกับขนส่งทางถนนจะประหยัดค่าใช้จ่าย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับรับประกันความเสียหายของสินค้าที่เกิดจากการขนส่งตามระเบียบของการรถไฟด้วย การรถไฟเปิดให้บริการรับส่งพัสดุเป็นประจำทุกวันนะคะเริ่มจากย่านสถานีรับส่งสินค้าพหลโยธินจนถึงสถานีหาดใหญ่แล้วก็ยังเปิดรับส่งสินค้าระหว่างทางที่สถานีชุมพรสุราษฎร์ธานีชุมทางทุ่งสงชุมทางหาดใหญ่โดยใช้เวลาขนส่งจากต้นทางถึงปลายทางภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ผู้สนใจใช้บริการรับส่งสินค้าได้ที่ย่านสถานีรับส่งสินค้าพหลโยธินใกล้กับสถานีกลางบางซื่อด้านตรงข้ามตลาดออตกค่ะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและสถานีชุมพรสุราษฎร์ธานีชุมทางทุ่งสงชุมทางหาดใหญ่ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ